สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีจ้าแม่แม่จ๋า ขอต้อนรับเข้าสู่นะคะจ้องศรีดอกเงินช้างลายนะจ๊ะ วันนี้มาเล่นนะคะ วันนี้มาเที่ยวนะจ๊ะ พามาชมแม่พังศรีดอกเงินนะจ๊ะ พังศรีดอกเงินช้างตัวลายจ้ะแม่จ๋า แม่พังก็อาศัยอยู่วัดนะคะแม่ค่ะ อยู่วัดใกล้บ้านนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะจ๊ะ ยังไม่มีบ้านยังไม่มีโรงช้างอยู่นะจ๊ะ ก็ตอนนี้ แม่พังก็กำลังนะคะ ขายผลไม้ออนไลน์นะคะผสมทบทุนนะคะ ซื้อยานะคะ แล้วก็สร้างบ้านสร้างโรงช้างแม่พังจ้า ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใจบุญทุกท่านนะจ๊ะ ฝากกดติดตามแม่พังศรีดอกเงินด้วยจ้าแม่จ๋า พังศรีดอกเงินนะจ๊ะ เอกลักษณ์ประจำตัวของแม่พังช้างลายเลยจ้าแม่จ๋า สวยๆนะจ๊ะลายสวยๆนะคะ แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมกันนะจ๊ะ พังศรีดอกเงินนะคะ ช้างตัวลายนะคะ ก็เป็นชื่อเล่นของแม่พังนะคะ โอ้ชื่อจริงของแม่พังนะคะ ศรีดอกเงินนะจ๊ะ ชื่อเล่นของแม่พังก็ พิงกี้นะจ๊ะ น้องพิงกี้นะคะแม่ค่ะ แต่เราก็ชอบเรียกชื่อจริงนะคะ ชื่อจริงสวยนะจ๊ะ ก็พิงกี้ไว้ตอน สำหรับฝรั่งค่ะ แขกฝรั่งนะจ๊ะ ก็จะบอก แขกที่เคยทำงานอยู่ภูเก็ตนะจ๊ะว่าชื่อพิงกี้นะคะ มันจะพูดง่ายกว่านะจ๊ะแม่จ๋า แม่พังศรีดอกเงินของเรานะจ๊ะ อีกชื่อหนึ่งคือชื่อพิงกี้นะจ๊ะแม่จ๋า ชื่อฝรั่งเชียวนะจ๊ะ แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมกันนะจ๊ะ ช่องพังศรีดอกเงินช้างลายนะจ๊ะแม่จ๋า นี่ก็ ต้นกล้วยนะคะ ที่แม่พังกินเมื่อคืนนะคะ กินตอนเช้ากินแล้วก็ขี้นะจ๊ะแม่จ๋า แม่พังของเรา กินเยอะก็ขี้เยอะนะจ๊ะ แม่ แม่ควานก็ไม่รู้นะจ๊ะแม่จ๋าว่าจะ ถ่ายวิดีโอเรื่องอะไรดีนะจ๊ะ เพราะแม่พังของเราก็ เพราะแม่พังของเราก็ ไม่ได้เข้าโรงเรียนนะคะแม่จ๋า ไม่ได้เข้าโรงเรียนนะจ๊ะ แม่พังของเราไม่ได้เข้าโรงเรียนจ้า ก็ฝากแม่ๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อแม่พังศรีดอกเงินกันนะจ๊ะแม่จ๋า พังศรีดอกเงินนะจ๊ะ ก็ยังต้องการบ้านต้องการโรงช้างนะจ๊ะแม่จ๋า เพื่อเป็นที่หลบแดดหลบฝนนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นกองดินนะจ๊ะที่แม่ที่แม่พังของเราได้นอนนะจ๊ะ เราเทให้แม่พังห้ากองนะจ๊ะ ตอนนี้ หายหมดแล้วนะแม่จ๋า เรียบเป็นเนินดินนะจ๊ะ พังศรีดอกเงินนอนอยู่ตรงนี้จ้าแม่จ๋า แม่พังนอนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อาศัยอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะแม่จ๋า วันนี้มีควานช้างตัวน้อยนะจ๊ะแม่จ๋า
เอ้ย
ควานช้างตัวน้อยนะคะ น้องออนิวนะคะ
สวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีนะคะแม่แม่ค่ะ
<laughs>
พังศรีดอกเงินนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกระบอกเสียงให้แม่พังศรีดอกเงินด้วยนะจ๊ะ แม่พังคนติดตามน้อยจ้ะแม่จ๋า อยากไลฟ์สดนะคะ อยากไลฟ์สดใน YouTube มากเลยจ้า แต่ไลฟ์ไม่ได้นะคะ เนื่องจากมีคนติดตามน้อยนะจ๊ะ มาดูลายกันใกล้ๆนะคะ ลายแม่พังศรีดอกเงินนะจ๊ะ ลายดอกจุดๆสีขาวๆเต็มตัวเลยจ้าแม่จ๋า ดูนมแม่พัง อ้าวแอบแอบอีก ไม่ให้ดู จ๊ะเอ๋นี่นะคะ แม่พังไม่ได้ท้องนะจ๊ะแม่จ๋า แม่พังนมโต พังศรีดอกเงินนะจ๊ะ ควานตัวน้อย น้องออนิวนะจ๊ะแม่จ๋า น้องออนิวนะจ๊ะ <laughs> เพิ่งตื่นนะคะแม่ขา นี่นะคะพังสีดอกเงินนะจ๊ะ
ขอนช้างในอนาคต เอ้ ย เก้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  มากันงานเนี่ย ฮะเยี่ยงหมดเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นสะพานบุญนะคะ บอกต่อเป็นกระบอกเสียงให้แม่พังด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า ช่องเล็กๆของแม่พังศรีดอกเงินนะจ๊ะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า นี่นะจ๊ะน้องออนิว ควานช้างในอนาคตนะจ๊ะแม่จ๋า
อือหืออือหือ
แม่พังศรีดอกเงินของเรานะจ๊ะ
อือหือ
ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะแม่พัง ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ แม่พังอาบน้ำวันละครั้งนะจ๊ะแม่จ๋า เพราะเราไม่มีน้ำนะคะ ตรงอาศัยน้ำที่วัดนะคะ ก็ไม่อยาก บ่อยนะคะแม่จ๋า ไม่อยากอาบให้แม่พังบ่อยนะคะ เพราะเป็นน้ำของทางวัดนะจ๊ะแม่จ๋า พังศรีดอกเงิน มีเพื่อนอยู่ด้วยนะคะหนึ่งเชือกนะคะ
เป็นช้างพลายครับ
ลายอะไรพี่ติด
พลายอะไรเนาะชื่อพลายอะไรนะ
ลายอะไร
<laughs>
จำชื่อไม่ได้จ้ะแม่จ๋า พังศรี เพื่อน เพื่อนที่อาศัยอยู่วัดด้วยกันนะจ๊ะ อันนี้พลายอะไรไม่ทราบจำชื่อไม่ได้จ้ะแม่จ๋า เข้าใกล้ไม่ได้นะจ๊ะ งายาวเลยนะคะแม่จ๋า
รอจัดประหลัดบอกเลยครับ
เดี๋ยวแม่ควานจะมาบอกชื่อทีหลังนะจ๊ะแม่จ๋า เดี๋ยวจะมิ้นไว้นะจ๊ะ พลายอะไรก็ไม่ทราบนะจ๊ะแม่จ๋า ก็อาศัยอยู่วัด กับแม่พังศรีดอกเงินนะจ๊ะ ก็จ้องมองเราอยู่นะจ๊ะแม่จ๋า วันนี้ วันนี้ไม่เห็นมีน้องเปาเปามาแล้วจ้ะแม่จ๋า มีอีกตัวหนึ่งชื่อน้องเปาเปา วันนี้ไม่ได้แวะมานะจ๊ะ ปกติจะแวะมาผูกเล่นที่นี่นะคะ แล้วก็กลับไปนอนบ้านนะคะ น้องเปาเปา แต่วันนี้ไม่เห็นมานะจ๊ะ กลับไปที่พังศรีดอกเงินกันจ้า อาศัยอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะแม่จ๋านอนกลางค่ำกลางคืน ก็นอนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ